เช้าเช้าวันพุธ ตลาดนัดบ่อไร่ วันนี้ก็วันที่สิบนะครับ กันยาหกแปด วันนี้ช่วงเช้าไม่มีฝนนะครับ เป็นตลาดนัดที่ วิวสวยนะฮะของบ่อไร่ ช่วงเช้าๆแล้วก็วันไหนที่ฝนไม่ตกเนี่ยผู้คนจะออกมาใช้สอยกันมากซื้อของจับจ่าย อย่างเช้านี้ก็ รถเยอะแต่เช้าเลยครับ วันนี้แดดดีนะครับวันนี้ ก่อนจะขึ้นถึงโรงพยาบาลบ่อไร่เนี่ยช่วงนี้ก็จะเป็นของ ดี ไอ วาย นะได้ลงมาเปิดที่บ่อไร่เห็นไหมฮะ สร้างโครงสร้าง โครงสร้างก็ เห็นเด่นชัดขึ้นมาละ เช้าๆนี้ก็ผู้คนแม่ค้าจะลงของกันนะ นี่ก็ร้านยี่สิบบาท หน้าโรงพยาบาล แต่ก่อนเนี่ยเลยจากหน้าโรงพยาบาลไปเนี่ยจะเป็นตลาดของพวก เขมรนะที่เอามาขายกัน ช่วงที่ยังไม่มีสงครามกัน ต่อไปก็อาจจะมาค้าขายกันเหมือนเดิมนะ ถ้าผม เดาไม่ผิดคาดเพราะว่าอะไรมันก็เริ่มคลี่คลายลงแล้ว นะโซนน่าจะเป็นของเขมรนะ ช่วงก่อนหน้านั้น นะ ยาวไปจนถึง ก่อนถึงโรงเรียนบ่อไร่วิทยาคมเลยล่ะที่ เนี่ยมาทีไรร้านเนี่ยขายพวกไก่หมูจะขายดีมากเลย นะครับเราก็จอดรถละ เนี่ยออกไปเนี่ยก็จะถึงโรงเรียนบ่อไร่วิทยาคมละ <laughs> แม่ค้าก็ต้มเซลฮะมาอุดหนุนนะครับร้านนี้ข้าวต้มนะฮะ ข้างๆก็จะเป็นพวก ผลไม้สับปะรด
ยี่สิบบาททางนี้เลยค่ะ
นี่เขาขายมานานแล้วนะเนี่ยเจ้าเนี่ย ผลไม้เนี่ย
ยี่สิบบาทมาทางนี้เลยค่ะ
นี่ฮะกับข้าวของ
น้ำพริกเผาแม่นางกวักค่ะ
กับข้าวของป้าแกทำอร่อยนะยี่สิบบาทนะ
ยี่สิบบาทค่ะ
อ่าเอาให้ผมถุงหนึ่ง
แกงส้มยี่สิบบาท ไข่พะโล้ยี่สิบ
ตรงนี้ก็จะเป็นพวกผักพวกอะไรพวกเนี้ย
หมูจากปูนาปูอะไรหมดแล้ว
เก็บมาจากบ้านๆเลย
ปูนาปูนาปูนา
ในหน้าตาปูนาเป็นไง
ไอ้ปูนาก็รู้หน่อยว่าใครอยากดูปูนา
นี่ไงปูนา
ปูนาโดนเหมาไปหมดแล้วนะฮะ
จ้าเอาจะดู
โอ้เอาไปทำส้มตำใช่ไหม
ดองก็ได้จ้ะ
ดองก็ได้นะ
ตำก็ได้
เนี่ยเช้าๆเนี่ย ก็ดีใจนะเห็นผู้เฒ่าผู้แก่ ขยันทำมาหากินไม่ยอมอดตายอยู่บ้าน <laughs> เอาของบ้านๆมาขายเนาะ
บาทนั่นแหละ
เนี่ย ใช่สิบบาทเนี่ย ผักบุ้งผมซื้อไปทีไรนะก็ไม่ได้ทำกินทักสักทีเลย อ่ะอุดหนุนยายแล้วกันผมจะเอาไปลวก
ได้ ได้เอาถุง
เนี่ยไปตรงนู้นก็จะเป็นโรงพยาบาลบ่อไร่เนี่ยสองร้อยกว่าเมตรนะเกือบสามร้อยเมตรนะ เนี่ยใครชอบกินสายบัวก็มาอุดหนุนได้นะ
ค่ะมากินได้เลย มีทุกพุธค่ะ
ที่นี่บ่อไร่เนี่ยแหล่งปลาเยอะมากเลย
นี่ปลาน้ำจืดค่ะ
พวกเนี้ย ปลาน้ำจืดเวลาทอดไม่ให้ติดกระทะเขาเอาน้ำมันแล้วเอาใบตองลงเนาะวางบนใบตองเทคนิคการทอดปลาไม่ให้ติดกระทะนะ
ใช่
นี่ก็เป็นปลากด
ปลากดค่ะ
ราคาปลานี่ขายไงขายขายเป็นถุงใช่ไหม
อันนี้ถุงยี่สิบค่ะ อันนี้สี่สิบบาทค่ะ
ยี่สิบ สี่สิบบาท
ค่ะ
ไม่แพงนะไม่แพงเอาไปทอดกินได้เลย
ค่ะทำมาแล้วค่ะ
อันนี้ก็ผักกูดเนาะ
ค่ะกำสิบบาท
กำสิบบาท
ผักปลาป่าค่ะ
เนี่ยร้านเนี่ยจะขายดี ไก่หมูเนี่ยตรงเนี้ยจะขายดีมากนะฮะ เห็นไหมฮะ ว่าทำไมตลาดนัดบ่อไร่อะ ถึงได้คนเข้ามาเยอะมากเพราะว่ามันสวยเห็นไหมครับ มันมองเห็นทิวเหมือนต้นมะพร้าวนะจริงๆมันคือต้นหมากนะฮะ เห็นไหมครับมองเห็นสันเขาครับ โดยรอบเห็นไหมครับนี่แหละคือ ซีซั่นความสวยงามของตลาดนัด วันพุธนะครับทุกวันพุธคนจะมาใช้จ่ายกันมาก โอเคนะครับ มาเที่ยวกันวันนี้ ช่วงเช้า จนถึงเที่ยงฝนไม่มานะครับช่วงนี้ฉีดยาสวนได้เลยนะครับชาวสวน นะ เห็นตรงนู้นจะเป็น เขาอุทยานน้ำตกคลองแก้วนะครับ หลังจากโซนเส้นนี้จะเป็นเทือกเขาบรรทัดนะฮะยาวไปจนถึง อำเภอคลองใหญ่เลยทีเดียวนะครับยาวเป็นสันไปเลยนะฮะตั้งแต่ไล่ตั้งแต่บ่อไร่ด่านชุมพลเนินสูงออกเดินสูงออกไปทางนู้นเลยนะฮะชำลากออกไปทาง คลองใหญ่นะครับติดกับกัมพูชาติดกับเขมรเลย
นี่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 เดี๋ยวจะหาให้ไอ้ รับไม่อยู่อ่ะจะให้มันไปส่งเลยต้อง
ใครไปส่ง
อันนี้น้ำพริกเผาของคุณแม่อะไรคะ
นางกวัก
คุณแม่นางกวักนะฮะไหนลองกวักนี่ครับกวักกวักนี่ครับ <laughs> ของแท้นะครับขอบคุณนะครับให้น้ำพริกไปชิมนะครับ
อ่า อีสานอร่อยแซ่บๆค่ะ
อันนี้จะเป็นห่อหมกเนาะแล้วก็มี
มีแหนม
ตำนานอาหารลาวลาบต้มแซ่บอะไรพวกนี้เหรอ
มีทุกอย่างค่ะลาบเนื้อก้อยเนื้อลาบหมู ต้มแซ่บหมูต้ม
ขายทุกวันใช่ไหม
ทุกวันค่ะ
มีหมดเลยเนาะกับข้าว
เปิดร้านตั้งแต่ตีห้าครึ่งนะคะ
โอ้ เนี่ยครับ
ยันสองทุ่มนะคะ
ก่อนถึงหน้าโรงเรียนบลวนะครับตรงนี้นะฮะ จะอยู่ใกล้ๆร้านผลไม้เนี่ยพอดีวันนี้ตรงกับวันพุธ มาชิมร้านน้าแกนะฮะของคุณพี่แก
อ่ามีต้มแซ่บค่ะจะหมดแล้วมีต้มปลาดุกต้มปลาร้าค่ะ
โอ้ยน่ากินทั้งนั้นเลยนะครับ
ต้มหน่อไม้หมกหน่อไม้ปลาดุกย่างหมดค่ะ
มาชิมกันนะมาชิมกันนะวันนี้วันพุธด้วยครับออกมาเที่ยวกันตลาดนัดบ่อไร่
ขายทุกวัน
ตลาดที่วิวสวยที่สุด ในประเทศไทยเลยก็ว่าได้เพราะรอบล้อมไปด้วยต้นไม้สองข้างทางสวยงาม รอบล้อมไปด้วยภูเขานะฮะดูดิครับ มาเที่ยวกันครับตลาดนัดวันพุธ ที่อำเภอบ่อไร่นะครับ